ตรงนี้หน่อยยัดเลยลุมยัดเลยลุมยัดเลยมาหลังหน้าหลังตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
เป็นมีดเจเคเป็นมีด
เอ้ยโคซองกูโดนขโมย
เพี้ยน
ดูตา
หลักนะ
หน้าหน่อยมาหน้าหน่อยมาหน้าหน่อยเพื่อนเอาแล้ว
เอาแล้ว
ลงมานะ ปืนรถงัดพี่รถงัดรถงัดหลังบ้านเรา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 
อย่ากระจายเยอะอย่ากระจายเยอะอย่ากระจายเยอะพี่
บ้านหลังบ้านเรานะ ทุบกลางไฟมาชุบมึงชุบไปหน่อยมึงต้องชุบเตเชมึงต้องชุบ
ไปหน่อย
แทงอย่าล้ำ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 มึงอย่าล้ำชุบกลางไฟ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 อย่าล้ำชุบ
เฮ้ยชูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะ
กลางไฟอย่าล้ำชุบ
ฟ้าเรียวรถฟ้าจุดดักจุดดักรถฟ้าจุดดัก
กลางไฟอย่าล้ำชุบ
สี่ไฟจุดดัก
กลางไฟอย่าล้ำชุบกลางไฟลงหลังรถลงลงลง
เดียวเพื่อนด้วยเจเค
ไอ้มึงทับคนเดียวกันมึงคุยกันหน่อยดิมึงชุบคนเดียวกันมึงคุยกันหน่อยดิมึงชุบคนเดียวกัน
เจเคเพื่อนเจเค
มาเลยชุบอีกมาเลยชุบอีกมาชุบทางขวาหน่อยชุบทางขวาหน่อย
สีดำสีดำ
ชุบอีกมาเลยชุบอีก
โล่งๆจุดดักโล่งๆฝั่งขวา
แป๊บนึงพี่
ชุบมาหน่อย JK ชุบอีกชุบอีก
แก้เซฟตรงพี่ชิว ห้ามแถมให้ไหมนึง
ตื่นนะ
สี่เดี๋ยว
นอนนานแล้วเพื่อนนอนนานแล้วเอาเพื่อนขึ้นมา
ไอ้คือแล้วมึงจะชุบหน่อยแล้วจะชุบหน่อย
ฝั่งลงฝั่งลงขอไฟเป็นมีดเจเคเป็นมีดมันจะ
ให้มันรอดรถงาน
มาเลยชุบอีกมาเลยชุบอีกมาเลยมาชุบ
ชุบบนรถเยอะ
ยัดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจเคเป็นมีดเลยเจเคเป็นมีดเลย
ตรงนี้หน่อยยัดเลยลุมยัดเลยลุมยัดเลยมาหลังหน้าหลังตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
เจเคเป็นมีดเจเคเป็นมีด
เอ้ยโคซองกูโดนขโมย เฮีย โคซองกูโดนขโมยกูซื้อมาไว้กินตอนกลางคืนโดนลูกเอาไปแดกโอ้โหเฮียเอ้ยซื้อมาต้องแพง ปกติไม่กินนะเว้ยไอ้เหี้ย แล้วแม่งเปิดไหมเนี่ย ไอ้สัตว์โคซองกู สั่งโคซองก่อนโดนขโมยอ่ะผมซื้อมา3 อันอ่ะไอ้เฮียเรียบ เดินออกไปโคซองเขาอยู่ไหนเมียบอกว่า อ๋อมึงไปดูที่โซฟาสิ แดกเรียบ ปิดยังวะ โอ้โหร้านปิด <laughs> เฮียร้านปิด ที่รักดูโคซองให้หน่อยดิ โอ้โหร้านปิด
ชุบเจเค
มากเลยว่ะใคร
ใส่หน้ากากดำน้ำ
เปลี่ยนไม่ดี JK เปลี่ยนไม่ดี
ยิงไม่น่ายิงไม่ได้สวยแตกแตก
ชุบพี่เก่งอยู่ชุบพี่เก่งอยู่
ปิดตัวชุบเจเคปิดตัวชุบ
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เป็นมีดเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยมีตัวชุบตรงนี้
จะว่าลูกก็ไม่ได้ด้วย จะว่าไอ้สองแสบแบ่งกันคนละอันเลย หาก่อน
ช่วยไปก่อนยังช่วยไปก่อนยังช่วยไปก่อนยังเอาไปขึ้นมาเอาขึ้นมาช่วยไปอีกไอ้เหี้ยหมวกไอ้เหี้ยหมวกนี่
กูตายเว้ย
ค่อยๆย้ายค่อยๆย้ายจับคู่กันจับคู่เลยจับคู่เลยจับคู่เลยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วจับคู่เลยจับคู่เลยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมัน
ยัด janangkaan จับ
มันเหลือน้อยเลย
ได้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 
เข้าวอเข้าวอ
ชุบเป็นหน่อย
เข้าวอ janangkaan เข้าวอ janangkaan
มันเป้าตกเเลยหมดแล้ว
วันนี้ขอลั่นลั่นนะคะ
มันยังไม่หมดนะไม่หมดนะ
เรียกกูอ้วน
ชนข้างดีรถงาน
ไอ้เหี้ยไม่มีว่ะโคซองไม่มีว่ะทำไงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยอยากกินโคซองไป
แคมปิ้งโดนไล่
เดียมาแล้วเดียมาแล้ว
เฮ้ยเจอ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 แล้วเจอแล้วเจอเจอเจอปะเนี่ยเออเจอเจอ
พี่ตาเบเร่แดง
ไอ้เหี้ยโคซองที่ผมซื้อมานะเว้ยอันละ80 บาทอะแม่งน่าจะอร่อยไอ้เหี้ยอันนี้เหลืออัน28 บาทอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปออกทางด้านซ้ายเลย
ตำรวจเข้าแล้วนะ
น่าจะจืดปะผมซื้ออันละ80 บาทมายังไม่ได้ลองสักแอะเลย มันมีร้านโคซองอะไรตอนนี้มันเปิด24 ชั่วโมงบ้างวะไอสตาร์บัคมันมีไหมทุกคน มันมีโคซองปะสตาร์บัคอะ แต่ก็น่าจะแพงปะ
ขับไปเลยไล่สเตเดียมนะพี่
ใครโดนไล่
พี่ต๊อดได้ยินผมไหมพี่
สเตเดียม
ได้ยินแฟงกลัวมากเลยตอนเนี้ย
มีเหรออร่อยแล้วมันเปิดอยู่ปะตอนเนี้ยสตาร์บัคเขียนยังไงวะทุกคนสตาร์สส S T สตาร์บัคสตาร์บัค ไม่มีวะขออภัยไม่ครบสิ่งที่คุณตามหาสตาร์บัคไม่มีวะ
พี่ไหวใช่ไหมพี่
ไหว
โอเคโอเค
เพื่อน reset ได้ปะ
โยงแล้วนะ
ไอ้ตรงแล้วครับลุง
แตก
อ่ะเอ้า มันเขามาตัดหน้าไงลุงเขาแบบว่ามาจอดดักหน้า
รอข้างล่าง
อืม
ก็เขาอยู่ข้างหน้า
ช่วยจานนี้ช่วยจานนี้ช่วยพิงดิ
เขาผีฝั่งทาง
ได้ไม่นานเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอเดียว
การลงมาขึ้นรถผม
ไม่มีวะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แดกก็ได้วะ เดี๋ยวหาดูก่อนอะไร28 บาทก็น่าจะอร่อยอยู่ปะ
เห็นไหมล่ะดักหน้าจริงๆเออเล่นที่นี่มันก็สนุกนะเว้ยเนาะ อยู่กับพวกลุงอะไรเงี้ยมันก็ feel คนละแบบ
โอเคป้าพี่เก่งมาเลยดิ
ไม่ได้ขึ้นพี่น่าจะขึ้นแล้วแหละ
มันต้องเสียงหวอนเนี่ยดิ
มันไปอยู่บ้านไหนเดี๋ยวฮกซุนเหรอไอสัตว์
เออยังใช้ชื่อกูเต็มระบบสยบ SMG มึงยังเลียไปอยู่เลยนี่ไง
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วอยู่หลังบ้านดีจีแล้ว
เออว่ะที่รักที่รัก
พี่เหมือนจะเข้าบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้
ถ้าพาไม่ได้ขับมาเมืองบน
เซเว่นเรายังสั่งได้อยู่ปะ
มันรู้นะไอ้ตู้
ไม่เรา
พูดอยู่อ่ะ
ตอนกลางคืน
จริงอ่ะถ้าคนมันไม่รู้อ่ะมันจะไม่บัฟกันไหม
ครัวซอง แจ็คลองหาในแก๊ปให้หน่อย
มันก็จะ ขับของมันอะไรอย่างเงี้ย
แก๊ปอะ
มีแต่28 บาท
เอาล่ะ ก็ลองดูก็ได้28 บาทน่าจะ กินได้
ไปเฟนดี้อะหล่อจัดเลยคนที่อุ้มกูมีใครบ้างไอ้โปโลใครคนอื่นคนอื่นใครวะ
เฮียดูตลอหน้าบ้าน
อีกคนนึงใครวะคน
หล่อจัดเลย
เขาบอกแล้วที่รักเอามาเก็บ
ชุดร้อยหรือเปล่า
เราจะไปรู้ไงอ่ะ
ตู้ดูดีกว่า
เฟนดี้เหรออีกคนนึงโอ้โห
ไม่รู้ลูกจะขโมยไป
ไอ้เหี้ยนี่นะที่บูลลี่กู
มีปะ
ไอ้เหี้ยนี่นะที่บูลลี่กูบอกว่ากูซาลาเปา
ร้านอะไรอะ
ไส้ถั่วอะไส้ถั่วไส้ถั่ว
พิซซ่าแต่มีครัวซอง
ไว้ก่อนเลย
โคตรสอง
เฮ้ยกูเหนื่อยเลยวะ แต่ละมื้อติดแต่ละมื้อแต่ละวันที่กูต้องเจอเนาะไว้ก่อนเลย ให้กูเปิดหน้าให้มันดูป่ะไอ้เหี้ยนี่ใช่ป่ะไอ้เหี้ยเฟนดี้อะ
2024 แล้วนะเราเลิกบูลลี่กันเถอะหันมาชมกันดีกว่า
หน้ามันอย่างเหี้ยเลยเอาป่ะ
แต่ UF อะหล่อ
อันนี้มันร้านอะไรอะ
เฉลี่ยมาตรฐานแบบหล่อแบบไอเตี้ยทุกคน
เบเกอรี่อ่ะเบเกอรี่อยู่แถว
กูส่งไอ้ตู้ไปดูแล้วแต่ไม่ต้องไอ้ตู้เปิดนะเว้ย
dw แค่ในเกมนะแต่กับพวก UF เกลียดออกพร้อมลั่นจัด
ครัวซองเปล่า มันน่าจะอันเล็กๆแล้วน่าจะอร่อยเปล่าครัวซองอ่ะ
กูรู้ดูดีอ่ะกูรู้สึกว่ากูอ้วนแล้วกูดูดีขึ้นมาเลยถ้าเห็นหน้าเหี้ยเฟนดี้อ่ะกูบอกเลย
ไหนดูดิ
บอกไอ้ตู้ดิบอกไอ้ตู้ดิ
แต่เมื่อกี้เหมือนเขา
อ่านแชทดิ
ไม่มีครัวซองอ่ะ
แต่กูเห็นหน้ามันจริงแล้วนะแต่กูบอกเลยนะถ้ามึงดูอยู่นะถ้ามึงไม่เชื่อว่ากูมีนะมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงใส่ชื่อใส่เสื้อนีโม่รูปซาเวียซาเวียอีสปอร์ตแล้วก็นีโม่มึงยืนหน้า
กูเคยเห็นกูเคยเห็น
มึงไม่คิดว่ากูมีจริงอ่ะ
กูเคยเห็น เสื้อนีโม่ใช่
นี่นะโค
ใช่กูเคยเห็น
น้อง
เฮ้ยเหี้ยไอ้ตู้มันไปเอามาจากไหนอ่ะ
อะไรนะ
ค่าส่ง132
ค่าส่ง132
ครัวซอง2 ชิ้น90 บาท
ไม่เอาแพงเกินเดี๋ยวเขากินอันนี้ก็ได้ลองดู ซื้อมา4 อัน เอานี้ละ
ลองดู4 อัน
ใช่ มันอันเล็กไง
แต่ที่รักครัวซองที่รักซื้อมา
นะ
กรอบครับครับเลย
ใช่เหรอ
ใช่มันน่าจะอร่อย
มันไปเอามาจากไหนวะ
ค่อยสั่งวันพรุ่งนี้ก็ได้เรื่องนั้นนะ
จะได้ปะ
แม่ให้ดูกินเนี่ยไม่เป็นไร
ไอ้เจสนี่ไว้ก่อนเลยบอกลุงทิ้งสภาพ
นั่งสวบกันสองคน
ไม่เอานั่นอยู่กับลุงเคยอยู่กับลุงมาก่อน ไว้ก่อนเลยเอาแค่นี้พอ
ซื้อไปละ รอรับให้เธอ
UF เหลือแค่เวท ชิโรไลออนตอนนี้ก็มาใช้เรียวผ่านไม่ทิ้งลุงตอนมีดราม่าอ๋อ ดีเวทมันรู้เรื่องว่ามันโตมันแยกแยะออก
ตาแล้ว
ไอ้ตู้ขับ
ใครแม่ง ใครแม่งนั่ง
ห่อตัว50ถูกปะ
กูหลุด
มันสกอร์เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเขา
มันสกอร์เท่าไหร่แล้วตีกันอะ มันตีกันสกอร์เท่าไหร่แล้ว
ไว้ก่อนเลยเหี้ย
อยากเติมอยู่เหมือนกันนะแต่ไว้ก่อน
ไว้ ตัวหน้าสุด200 โลเลยมั้งน่ะไอ้เหี้ยโอ้โหมึงอ่ะ
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมิแม่งมีแต่โครงช่างเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ถ้ามันขึ้นแบบนี้นี่
วอร์มยืนอยู่วอร์มมือกันอยู่ อันนี้ก็ตีกันนะบางทีก็ตี
ให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดีๆ
นี่สิของแท้
จ้าของแท้จ้าของแท้หน้าไม่มันสิวหายแท้แท้โฟมล้างหน้าดรมนตรี
เจอโฆษณามาอีกแล้วไอ้สัส
ดรมนตรีลดความมันป้องกันสิว
โอเค
บอสเร็ว
ไงวะมาขับผ่านหน้ามึงไม่ยิงมันวะ
วัยรุ่นจัดโออับ
นี่มึงวางแผนกันมาซ้อมกันมาเพื่อมาจ้องตามันเหรอมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยติงตองเอ้ยเสียเวลาว่ะ
มันไม่ได้บวกกันดิ
รออะไรวะเทลรออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยชั่วโมงกว่าด้วยนะ
มันก็รอระบุเรายังไง
มีใครเล่น Free Fire ป่ะ
เห็นแล้วตัวไอ้เหี้ย
มีใครเล่นดินน้ำมันเนี่ยอยู่แล้ว
ควยแม่งซ้ำศพกู
กูปวดกับบานว่ะ
ไอ้เหี้ย
คือคนอื่นมันไม่มองเห็นพี่ไงเพราะว่าพี่ไม่ พอเห็นคลิปแม่งพูดกันใหญ่ไม่อุ้มเลย
ทำเหมือนแก๊งเด็กน้อยตีกันเร็วให้สะพานนัดที่ไฟให้ไหมไอ้เหี้ย
คือตอนเนี้ย หมู่กำลังอริยบท
ไม่คือสกอร์ตอนเนี้ยเล่นกัน200เอ๋อเนี่ย อีไก่เลยนะมึงเป็นอะไรกันวะ
ใครอะไฟฟ้าดำใครอะนั่นน่ะ
ถึงจะทำก็ยังเหลือเคสสุดท้ายไปได้เลยเว้ย
ขั้นดำบางบอล
เซนเดียวก็ไม่ถอยให้กันเลยเนาะ พวกมึงนี่มันติ้งตองเนาะ เออทั้งสองแก๊งเลยไอ้เหี้ย
บางบอลบางบอล ไอ้มึงไม่ต้องออกมาบอดี้ให้ปืนไล่บอ
ไหนวะ
ตามไหนตามไหน
ไปมันไปแล้ว
เอ้ยมันล่วงเหรอไหนกูยิงเอ้ยกูซ้ำเองไหน
เล่นกันแบบเจ็บไม่ได้ มันยอมกันอยู่แล้วไม่ยอมกันอยู่แล้วคู่เนี้ยใช่ไหม โอเค
เฮ้ยแอลหนีแค่นี้มึงไม่กล้าชนเหรอวะ
ไอบอล
ไอ้นี่บอลฝากมานะ
โดยบอลเลย
มึงจะยิงหาพ่อมึงอะพี่
จ้องหน้ากันยิงด้วย
ก็กู skibidi ทำไมกู skibidi ทำไม
กล้าดาวฟ้ามึงเหรอลุก
ไอ้เหี้ยใจเย็นกันจัดๆอะ เป็นผมขาดใจตายแล้วเป็นผมอะ
นี่เบอร์ใครอะ67อะไรเนี่ยมาส่งรูปกูตอนนอนเมาอยู่ meeting อะพ่อมึงเนี่ยใครวะไอ้เหี้ย
ส่งไว้ทีดิ
โมจิขออย่างเดียวนะ meeting รอบนี้อยากกระโดด
ไม่มึงส่งรูปไอ้ตูดไอ้โมจิให้แพนดูดิ
หนูเคยแล้วไอ้โน้ตแม่งส่งมาให้หนูดู
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนสลันเลยเหมือนสลันเลย
สลัน
ถ้าไม่
สลันด้วย
ทำไมเวลาโมจิ stream เปิดกล้องอ่ะแล้วทำไมบ้าน
คนดูมึงดู คนดูมึงดูไอ้เหี้ยโมจิ มึงดูไอ้โมจิดิสลันจัดไอ้เหี้ยหลุดตูดจัด โมจิมึงดู stream พี่ดิคนดูเขาบอกมึงเป็นสลันเต็มเลย เฮ้ยเดี๋ยวโมเดลประมูล
มึงจะเปิดออก stream หาพ่อมึงเหรอพี่
เขาบอกโมเดล custom โมเดล custom สวยๆทุกคัน
อย่าเพิ่งเขาไปดูนะเดี๋ยวโดนแจ้งนะ
เขาบอกโมเดล custom สวยเขาบอกแค่โมเดล custom สวยๆนะ
เฮ้ยพี่ลุกเงียบดิ
ว่าไง
ไอเงินที่นายฝากเราไว้ 55M อ่ะจะหมดแล้วนะ
ใช่เหรอจริงปะเนี่ย
อ้าว เอารถประมูลก็ได้จับแค่ล้อดิ
เอาไอ้เชี่ยเลสแล้วกูจะเอาเงินรถประมูลมาจากไหนอะไรไอ้ควาย
กูไม่รู้จะทำไงเพื่อนมันไม่มีเงินไงเพื่อน
แม่มึงนี่เหี้ยเติมเป็นแสนไม่ได้จับรถประมูลอ่ะ
เงินที่เราส่งกันมาตอนนี้มันเหลือ46
คนอื่นก็ส่งกันไม่ได้ด้วยตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ปะก็มีรี่อยู่ก็ยังส่งกันไม่ได้อีก
แล้วมัน มันถึงประมูลโอ้โหหาที่ไหน
ไม่กี่วัน
โอ้โหจบ
แล้วนายฝากเราไว้เราใช้หมดแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยเลสจ้ากูจะไม่ได้ขับรถ
เอาแต่พวงมาลัยเอาก็มึงตี200ใบเฮียมึงไม่ได้ตี100ใบนะเว้ย
บอลฟังนะแบ็คลิสโรงพยาบาล
เมื่อไหร่มันจะตีกันมาเนี่ย
พี่บอล
รออยู่เนี่ย
แค่โรงพยาบาลก็โดนไป5 ล้านแล้วมั้ง
ไม่เลยอย่างไอ้200ใบเนี่ยมันไม่ใช่อาวุธนะ
ไม่แล้วมันจะเอารถประมูลมาจากไหนอะไรโง่
เพื่อนกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนแต่ว่ามันต้อง
ไม่
ก็ต้องขายให้หมดอะรถทั้งแก๊งอะ
ไอ้มอไซค์ประมูล
ได้อยู่พี่มอไซค์เคยบอกกูอะไรมีเท่าไหร่มึงต้องออินเพื่อน
แม่มึงดิเหี้ยกูจะเอาไปประมูล
ไม่พี่บอลฟังผมนะรถประมูลนะรอบหน้ายังได้แต่รอบเนี้ยเราแพ้มันไม่ได้
อย่า
ไม่ถ้ามันไฟกับเราตั้งแต่แบบตั้งแต่หัวค่ำชนมา
กูยังมีแค่พอสกูยังมีแค่พอสอยู่เลย กูจะขับแค่พอส
ไม่งั้นเราก็เล่นแบบไม่มีกระสุนพี่
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็เดี๋ยวพอประมูลปุ๊บใช่ไหมนั่นอะแถวนั้นอะมันจะมีขายอยู่แล้วไทยคานอะเดี๋ยวเราประมูลคันนั้นแหละ เอามาให้พี่บอลเองโอเคไหม
ประมูลอะไร
เอาพวก
เดี๋ยวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูไม่เอาหรอกไทยคานรถกลางๆไอ้เหี้ย
ไอพวกนี้ถือโทรศัพท์มือแข็งแล้ว
พี่บอลแล้วผมถามหน่อยพี่แต่ความเป็นจริงเลยเราจะเอาเงินที่ไหนมาประมูลเรามีลี่อยู่ไหนเราตีมา4-5 วันแม่งได้ไฟตลอดก็ไม่ใช่แม่งไม่มาไฟ
ปวดกระบาลเลย
ไฟวันละลี่
ไม่แล้ว
โล่งๆไปเลยโอ้ยปวดกระบาล
เหมือนบางบอล
ไอเทลโทรไปบอกมันดิเอาไหมโล่งๆเลยสักที่นึงโทรไปหามันดิ ไม่มีมันไปนัดไฟบอกนัดไฟมันเอาโล่งๆอ่ะสักที่นึงตรงไหนก็ได้โล่งๆอ่ะสนามบินไหนก็ได้บอกมันอ่ะ
เนี่ยบอสเนี่ย
ไม่เอาแบบ ไม่เอาแบบแผนโอ้ยแบบเนี้ยไม่เอาเฮ้ยอะไรวะตีมันไหนนะ
จากคอนเหลือมันเหลือคอมมานเดอร์แล้วเนี่ย
ฮะ
ไอบีมไอบีมไอบีม
มันบอกมึงขับมาได้มันบอกมึงขับมาได้
ตื่นตลอดนะว่ามาว่ะ
แล้วแก๊งเราเหม่ออย่างบ่อยอ่ะเฮีย
เจ็ดที่พี่เอาไปขายเม็ดละหมื่นอ่ะกว่าจะได้มาแต่ละเม็ดอะตีงัดร้านแย่งกันแทบตาย
ซัมเมอร์เหรอ
ที่มันไม่มาทีวะ
เดี๋ยวโทรไปหามันดิ
ขาดทุนไปแล้ว200,000
ฮัลโหลมันเป็นอะไรของพวกมันกันมันกลัวอะไรขนาดนั้นวะ
ก็พี่บอลเน้นซื้อแพงขายถูก
แม่งกูอยู่ตรงนี้มา
ไอบอลมันบอกกูว่ามันรอไอ้ฟาไปนอนมันจะบุกเลยมันบอก
กลัวโดนไล่
นี่ไงมันขับมาเนี่ย
ขับมาดูมันอยู่ที่เดิมเลยมันจอดทำอะไร
รอได้ประเทศหน้าไม่โอเค
ระวังหลุดพี่บอลระวังหลุดขับไปอ่ะ
ไม่กูขับมาแค่ใกล้ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวใครมาแชร์อะไรอ่ะใครมันโพสต์ทวิตอ่ะ
เล่นขอได้ไหมว่า
คนกันไม่จมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เนี่ยไทยคานที่เช่ามามึงก็เอาไปขาย
มันโทรยังเทียวมันรับไหม
ไม่ต้องคืนไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วยได้เงินด้วย
ดำโดนใบแดงใช่ไหม
เลสบอกว่าบอลอยู่เฉยๆได้ไหม
ล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
ไป
แหลมๆด้วยเพื่อน
เอาให้ล่วงดิ
ไม่แต่ถ้า
กูโดนลูกแบบกูโดนไอ้จนเนี่ยไอ้จนมาชนรถกูเนี่ยไอ้เหี้ยจนเอลเคเนี่ย มันมีไอ้จนมาชนรถกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาหลุดอ่ะมัน
ถ้าไอ้บอลหลุดเมื่อไหร่
เสียวอะดาวเยอะเลย
สวย
ปืนเราหลุดคนนึงอ่ะสวยแน่เลย
สวยอ่ะจะหลุดนะสวย
มันเอาเลยแหละมันจับเลยแหละ
บอล
คนในไฟเราไป
ไอเทียวโทรไปหามันสิ
โทรแล้วครับบอลไม่รับสายผม
โอ้โห
เฮ้ยกูจะขายหมวกฟาง
เอางี้เดี๋ยวกูแต่งตัวเป็น LK ให้เอาไหมแล้วเดี๋ยวกูไปอยู่ในกลุ่มมัน
ฮัลโหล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 ว่าไงเชี่ยพลอย
ไงเพื่อนไปขายดิ
ไฟโล่งๆไหม
ไฟโล่งๆอะไรก็เนี่ยหน้าคุกมันไม่มีที่เซฟนะเว้ย
ก็สนามบินไงก็ไม่มีใครเซตวิน
อะไร
ก็พวกกูไม่ได้เซตไม่มีใครถอยก็จ้องกันอย่างนั้นกูเชื่อไม่พอยอันนี้พี่พูดมึงตรงๆนะกูเชื่อว่าฝั่งมึงธุระเยอะกว่าพวกกูอะสุดท้ายตอนดึกพวกมึงก็ไปเว้ยพวกกูว่างทั้งวันมึงก็รู้มึงเคยอยู่ได้ประเทศมึงน่าจะรู้นะพวกกูเล่นได้ทั้งคืนแค่นั้นแหละโง่ไปไม่มาก็ไม่ต้องตีพวกกูก็อยู่เรื่อยๆไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อนแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องไปตามเกมมานะไม่ต้องตามเกมมานะมันจะให้เราไปนัดไปที่อื่นไม่ต้องไปอยู่อย่างนี้แหละเว้ยมันมึงฟังที่มันเร่งเพราะไอ้นี่มันเยอะเว้ยเดี๋ยวมันมีธุระเยอะไอ้พวกเคียเนี่ยปล่อยซึมเราเป็นอบแห่งเมืองซัมเมอร์แต่ก็ยังดีกว่าหนีออกประเทศไปนั่งเล่น whatcity นะ
เอางี้พี่บอลผมรู้แล้วประมูลรอบเนี้ยพี่ได้ชัวร์พี่ฟังผมหมวกฟางพี่
ไม่เอาน้องไม่เอาน้อง
หมวกฟางมึงบอกมันเป็นคริปโตอะขายราคาขึ้นดิได้รับประมูลเลยนะ
ได้รับประมูลนะหมวกฟางอะ
ก็มีคนซื้อ
ต้องขายนะ
ใบเดียวลงทุน50 ล้านตอนนั้น
ใครจะโง่ซื้อ
กูจะหลุดดีอ่ะ เจ๊ได้ไม่เคยโทรมา
โอเค ร้านแม่งยกเลิกกูไอ้สัตว์อดแดกเหี้ยโจนเขาบอกว่าคนที่แคะจมูกเยอะจะทำให้จมูกบานจริงปะจมูกเราจะบานได้เหรอวะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีคนมาเก็บอ่ะก็นั่นแหละผมแบบหยิบปลาใส่มันอะโดนทุกดอกมันล้มอยู่กลางถนนน่ะก็เพื่อนผมไปต่อยมันไว้แล้วอ่ะ
นี่มันของ
ใช่เหรอผมไปถามหมอมาบอกว่าหมอบอกว่าไม่จริงนะ จริงๆเหรอ
ไปปากฉลามมันอยู่มือมึงมาโดยตลอด